นิทานอิศกเรื่องแม่ปูกับลูกปูการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณนะริมชายหาดสีขาวพาดยาวไปตามท้องทะเลสีคำม,มีครอบครัวปูอาศัยอยู่ด้วยกันหลายครอบครัวรวมทั้งยังมีแม่ปูกับลูกปูครอบครัวหนึ่งที่แสนจะอบอุ่น และชอบทํำกิจกรรมด้วยกันอยู่ตลอดเวลาพักอาศัยอยู่ที่แห่งนั้นด้วยวันนี้อากาศดีมากเลยจ้ะแม่เราออกไปเดินเล่นกันดีไหมเฉียงลูกปูบอกกล่าวกับแม่ปูด้วยความสดใสนั่นสินะอากาศดีแบบนี้เห็นที่เราต้องออกไปอาบแดดให้ร่างกายได้สดชื่นหน่อยแล้วแม่ปูตอบรับอย่างเห็นด้วยถ้าอย่างนั้นเราไปเดินเล่นจนถึงชายหาดฝั่งนู้นเลยนะจะแม่ เราไม่ได้เดินไปทางนั้นนานมากแล้วลูกปูเชิญชวนแม่ปูให้พาไปอีกฝั่งได้สิจ้าอากาศดีขนาดนี้ให้เดินไกลแค่ไหนแม่ก็พร้อมสู้อยู่แล้วปะไปกันเลยดีกว่าว่าแล้วแม่ปูกับลูกปูก็ออกเดินทางด้วยกันอย่างร่าเริงแจ่มใสระหว่างทางที่กาลังเดินไปชายหาดอีกฝากสองปูแม่ลูกต้องเดินผ่านบ้านของครอบครัวปูอีกหลายหลัง ซึ่งวันนี้แต่ละบ้านก็ออกมาทํากิจกรรมกันอย่างสนุกสนานเช่นเคยเหมือนทุกวันและเมื่อเดินใกล้บ้านหลังใดปู่บ้านนั้นก็จะตะโกนทักทายกันตลอดทางอ้าวแม่ลูกคู่นี้จะไปเที่ยวไหนกันจ้ะเฉียงป้าปูจากบ้านใต้ต้นมะพร้าวตะโกนถามสวัสดีจ้าวันนี้ฉันจะพาลูกไปเดินเล่นทางนู้นสักหน่อยเห็นว่าวันนี้อากาศดีแม่ปูขานตอบ จริงสิอากาศดีมากทีเดียวถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เที่ยวสนุกนะป้าปูกล่าวท่ามกลางเหล่าลูกหลานที่กำลังวิ่งเล่นกันเต็มหน้าบ้านขอบคุณมากจ้าฉันไปแล้วนะจิ้งคำกล่าวลาสองแม่ลูกก็มุ่งหน้าไปยังจุดหมายทันทีในขณะที่เดินอยู่นั้นแม่ปูก็หันมาพูดคุยกับลูกของเธอด้วยความกังวลใจเนื่องจากเธอเห็นเหล่าลูกหลานของป้าปู กันเดินเฉไปเฉมาไม่น่ามองนะนี่ลูกแม่ลูกเห็นไหมว่าเด็กๆบ้านนั้นเขาเดินไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่เดี๋ยวก็เฉไปทางซ้ายทีมาทางขวาทีแม่ปูพูดอย่างกังวลเห็นจ้าแต่หนูว่าไม่แปลกอะไรเลยนี่จ้าลูกปูตอบด้วยน้ำเสียงไร้เดียงสาไม่นะแม่ว่ามันดูแปลกมากทีเดียวไหนลูกลองเดินให้แม่ดูหน่อยสิ พอกล่าวจบแม่ปูก็หยุดเดินเพื่อรอดูว่าลูกของเธอจะก้าวเท้าอย่างไรแต่ภาพที่เห็นแทบไม่ต่างจากเด็กๆที่วิ่งเล่นในบ้านของป้าปูเลยสักนิดอะไรกันทำไมลูกถึงเดินอย่างนั้นเดินเฉไปเฉมาอย่างกับเด็กบ้านนู้นเลยเฉียงแม่ปูพูดอย่างแข็งกร้าวเอาอย่างนี้ดูแม่เป็นตัวอย่างแล้วทำตามนะจากนั้นแม่ปูจึงออกเดินนำหน้าส่วนลูกปูก็หยุดยืนดู แต่แม่ปูที่โตเต็มวัยกลับเดินเฉไปเฉมาไม่ต่างอะไรจากปูตัวน้อยเลยสักนิดแถมเมื่อหันกลับมาแม่ปูยังเดินสะดุดขาตัวเองล้มคลืนไปจนขายหน้าเพราะทำตามที่สั่งสอนลูกปูเอาไว้ไม่ได้นั่นเองและหลังจากวันนั้นแม่ปูจึงไม่กล้าสอนลูกในสิ่งที่ตนทำไม่ได้อีกเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าหากต้องการสอนสิ่งใดให้แก่ผู้อื่น เราควรทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้ได้เสียก่อนเพื่อที่คนอื่นจะได้เรียนรู้และปฏิบัติตามอย่างถูกวิธีนั่นเอง